เอาล่ะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง CrimsonBlossom กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ตัวของผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของผึ้งอีเวนต์นะครับ โดยในส่วนของผึ้งอีเวนต์เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็นสอง part เนาะ ใน part แรกก็จะเป็นผึ้งในส่วนที่สามารถใช้ตั๋วซื้อได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่จะใช้ตั๋วซื้อไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ไอตั๋วนี้ผมรวมถึงผึ้งที่ใช้ Robux ซื้อได้ด้วยเนาะ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาเริ่มกันที่ผึ้งตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ Bear Bee ครับผมหรือว่าผึ้งหมีฮะ ผึ้งตัวนี้นะครับจะเป็นผึ้งไร้สีระดับ เอ่ออีเวนต์เนาะ โดยที่ เอ่อผึ้งตัวนี้เนี่ยสามารถจะรับได้จากการที่ใช้ตั๋วของ อ่าผึ้งหมีนะครับโดยที่สามารถซื้อได้ตรงร้านค้าเนาะ แล้วก็ อ่าไอตั๋วเนี้ยก็จะมีราคาแปดร้อย Robux ครับแต่ว่า ไอส่วนของตัวเนี้ยยังมีโอกาส drop จาก ไอตัวของหมีท่อได้ด้วยครับแต่ว่าจะมีโอกาส drop ที่น้อยมากๆนะครับ แล้วก็จะมีโอกาส drop ที่ค่อนข้างน้อยมากจากเอ่อ ไอ Retro Swarm Challenge นะครับแต่ก็จะมีโอกาสเยอะกว่าใน ส่วนของการตีหมีทอดนิดนึงเนาะแต่ว่าทั้งสองอย่างเนี้ยถือว่ากว่าจะได้นี่คือยากมากครับยากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนของรูปโอกาสให้ทีหลังนะครับ โอเคครับผมสำหรับผึ้งอีเวนต์เนี่ยโดยผึ้งอีเวนต์ทุกๆตัวเนี่ยครับจะไม่มีอาหารโปรดเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่สามารถทำร่าง gifted ได้ไม่ว่าจะยังไงนะครับไม่ว่าจะให้เป็นผลไม้อะไรเนาะแต่ว่า ไอ้ ผึ้ง gifted เนี่ยถ้าจะทำผึ้งอีเวนต์เป็นผึ้ง gifted นะครับสามารถให้ Star Treat หรือว่าจะให้เป็น อ่า Gingerbread Bear ได้ครับ โดยไอ้ Star Treat เนี่ยจะมีโอกาสการันตีที่จะให้ gifted ผึ้งเนาะ ส่วนไอ้ Gingerbread Bear นะครับหรือว่าเป็น Gingerbread Bear ที่ค่อนข้างจะมีอายุเนี่ยผมขอแปลเป็นไทยเลยเนาะมันก็จะมีโอกาสบอกอยู่นะครับโดยที่แบบปกติจะให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบ ที่เป็นมีอายุเนี่ยครับก็จะมีโอกาส หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะทำให้ผึ้งกลายเป็นร่าง gifted เนาะ อ่ะ อธิบายส่วนของผึ้งอีเวนต์มาเยอะละมาเริ่มกันที่ข้อมูลของผึ้งตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ผึ้งตัวนี้เนี่ยครับจะชอบฟาร์มในโซนฟักทองแล้วก็โซนต้นสนครับแต่ว่าจะไม่ชอบฟาร์มในโซน อ่าดอกไม้สีฟ้าเนาะ โอเคครับ ในส่วนของ stat พื้นฐานของผึ้งตัวนี้นะครับ ก็จะ มีเพิ่มพลังงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการเก็บเกสรแล้วก็การย่อยเกสร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนการเก็บเกสร ห้า หน่วย เพิ่มจำนวนการย่อยเกสร หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สี่ หน่วยครับ ในส่วนของโบนัสรังนะครับ ที่จะให้ในร่าง Gifted เนาะ ไอตัวนี้ก็จะมีความสำคัญพอๆกับ ในส่วนของ ผึ้ง Gifted Basic Bee เลยครับ ก็จะให้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ pollen จากทุกสีนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยเนาะในการฟาร์ม ถือว่าเป็นโบนัสเล็กน้อยที่เพิ่มเข้ามาครับ โอเค มาเริ่มกันที่ skill Ability ของผึ้งตัวนี้กันต่อเลยครับ โดย Ability แรกนะครับ ก็จะเป็น Bear Morph เนาะ ซึ่งมันก็จะคือการแปลงร่างในตัวละครเราเป็นหมีครับ โดย ไอ้ skill เนี้ยนะครับ ก็จะแปลงร่างเป็นหมีแบบสุ่มเนาะ ซึ่งจะให้ buff คูณการเก็บเกสรสองเท่า แล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่ง แล้วก็การกระโดดครับ เพิ่มความแรงในการกระโดดเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นร่าง Gifted นะครับ อ่าผึ้งตัวนี้เนี่ยจะสามารถแปลงร่างเราเป็นหมีที่อยู่ในระดับหายากเนาะ ซึ่งก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกันครับ คือเป็นหมีแม่ ที่จะคูณการเก็บเกสร สองจุดห้า เท่า แล้วก็ เพิ่ม การเก็บเกสรเป็นการคูณนะครับ จากผึ้งเนาะ อ่า หนึ่งจุดห้า เท่าครับ แล้วก็หมีอีกตัวหนึ่งที่จะสามารถแปลงร่างได้จะเป็นหมีนักวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งจะเพิ่มลิงก์การย่อยเพิ่มขึ้นหนึ่งลิงก์ครับ สำหรับอ่าผึ้งหมีก็จะมีประมาณนี้เนาะอ่าไม่ได้มี skill อะไรที่หวือหวามาก แต่ว่าค่อนข้างจะเป็น buff ที่ดีเลยครับอ่าอารมณ์จะคล้ายๆกับผึ้งเด็กเนาะ โอเค ไปต่อกันที่ผึ้งตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ผึ้งตัวนี้ก็จะเป็น Cobalt Bee เนาะ โดยผึ้ง Cobalt Bee เนี่ยครับ ก็จะสามารถหาได้จากร้านค้าเนาะ ซึ่งจะเป็นร้านค้าตั๋วครับ โดยจะมีราคา สองร้อยห้าสิบ ตั๋วครับผม โดย ผึ้งตัวนี้เนี่ย ก็ถ้าอยากทำเป็นร่าง Gifted ก็คือให้ Star Treat ไม่ก็ให้ Gingerbread Bear เนาะ โอเคครับ โซนที่ผึ้งตัวนี้ชอบฟาร์มจะเป็นโซนใบ clover แล้วก็โซนต้นสนครับ แต่ว่าจะไม่ชอบฟาร์มในโซนสับปะรดครับ ในส่วนของ stat ส่วนตัวนะครับ ก็จะเพิ่มพลังงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการบิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการย่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนการย่อย หกสิบ หน่วย เพิ่ม อ่า เขาเรียกอะไรนะ การย่อยทันทีอะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อย่างเช่นได้ เกสรมา หนึ่งร้อย หน่วยครับ ก็จะย่อยเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้ง สิบ หน่วยแบบทันทีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรเนาะ เพิ่มพลังโจมตี หก หน่วย แล้วก็เพิ่มโอกาส critical ของผึ้งตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับโบนัสรังในร่าง Gifted ก็จะให้เป็น เพิ่มจำนวนการย่อยทันทีของดอกไม้สีฟ้าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่เล่นรังฟ้าครับ ก็จะทำให้กระเป๋า ย่อยช้าลงครับผม ก็เอ๊ะเต็มช้าลงสิ เออ <laughs> ย่อยช้าลงมันก็คือการ nerf นี่เนาะ โอเคครับ มาต่อกันที่ ability เลยครับผม ability แรกจะเป็น Blue Pulse ครับ หรือว่า อัตรา Pulse เนี่ยจะเหมือนเป็นแบบ อัตราการเต้นของหัวใจเนาะ จะเป็นแบบเหมือนคลื่นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะไม่ออกเชิงคลื่นนะครับ โอเค ก็จะเรียกว่าเป็นคลื่นแล้วกัน โดยจะปล่อยคลื่นออกมาครับ ซึ่งจะ พุ่งไปตามแบบผึ้งสีฟ้าของเราครับผม โดยเวลาที่มันพุ่งไปถึงผึ้งตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเก็บเกสรรอบผึ้งตัวนั้นครับ โดยจำนวนการเก็บเกสรเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ โดยยิ่งผึ้งตัวนี้เนี่ยได้กระโดดไปแบบผึ้งหลายๆตัวเนาะ ก็จะทำให้ ความสามารถในการเก็บดอกไม้ของ skill เนี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โดยถ้าสมมติว่ามีผึ้ง Crimson Bee นะครับ หรือว่าผึ้งอีกตัวหนึ่งเนาะ ไอปกติมันจะมีผึ้งฟ้ากับผึ้งแดงใช่ไหมครับ ผึ้งตัวนี้มันจะอยู่เป็นคู่หูกันเนาะ ก็จะทำให้ปล่อยในส่วนของ Red Pulse เหมือนกันครับผม ซึ่งถ้า skill เนี้ย ถ้าผึ้งตัวนี้นะครับอยู่ในร่าง Gifted นะครับ ก็จะ เวลาปล่อยคลื่นไปโดนผึ้งตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ผึ้งตัวนั้นเนี่ยย่อยเกสร อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เก็บได้จากไอ้ skill เนี้ยเนาะทันทีครับผม โดยจะเพิ่มขึ้น อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนการ boost ของ field นั้นๆครับ อย่าง stack boost คูณสามเนี่ย ก็จะเพิ่มไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ประมาณนี้นะ โดย skill ต่อไปเนี่ยครับ ก็จะเป็น อ่า Blue Bomb Sync ครับผม ซึ่งก็จะ เพิ่มจำนวนการเก็บเกสรสีฟ้า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มจำนวนการย่อยสีฟ้าทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็จะทำให้ skill ระเบิดสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นแบบ ระเบิดธรรมดาหรือว่าเป็นระเบิด plus นะครับ จะสามารถเก็บดอกไม้สีขาวได้เป็นเวลา สามสิบ วิครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่า สกิล Red Bomb Sync นะครับ ก็จะมีความสามารถที่คล้ายๆกันเลยเนาะ แค่เปลี่ยนสีเกสรเฉยๆ ถ้าสมมุติว่ามันทำงานนะครับ ก็จะทำให้ สกิลเนี่ยสามารถเก็บเกสรสีแดงได้เหมือนกันครับผม ก็ถ้าสมมุติว่า combo กันก็จะเก็บเกสรได้ทั้งสามสีนั่นเองครับ สำหรับ ผึ้งตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ต่อไปไปกันที่ผึ้งคู่หูของตัวเมื่อกี้กันต่อเลยดีกว่าครับ ผึ้งตัวนี้ก็จะเป็น Crimson Bee ครับผม สำหรับผึ้งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผึ้งสีแดง ระดับอีเวนต์เนาะ โดยจะสามารถซื้อได้จากร้านค้าตั๋วครับ โดยจะมีราคา สองร้อยห้าสิบ ตั๋วครับผม อ่าผึ้งตัวนี้นะครับจะชอบฟาร์มในโซนใบ clover แล้วก็โซนกุหลาบครับ แต่จะไม่ชอบฟาร์มในโซนสับปะรดครับ สำหรับ stat ส่วนตัวนะครับ ก็จะเพิ่มพลังงาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการบิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการย่อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนการย่อย หกสิบ หน่วย เพิ่มจำนวนการย่อยทันทีของผึ้งตัวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี หก หน่วย แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ของผึ้งตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับโบนัสรังในร่าง Gifted นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของการย่อยทันทีของเกสรสีแดงเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ง่ายๆคือจะทำให้กระเป๋าของรังแดงนะครับ ก็จะย่อยช้าลงเนาะ เป็นเขาเรียกอะไรเก็บเกสรสีแดงนะฮะ ประมาณนั้น มาต่อกันที่ ability กันเลยดีกว่าครับ โดย ability แรกนะครับ ก็จะเป็น Red Red Pulse ครับผม โดยสกิลนี้นะครับ ก็จะยิงคลื่นออกไปเนาะ ซึ่งจะยิงไปยังผึ้งตัวสีแดงทั้งหมดที่มีอยู่ในรังครับ โดยจะเก็บเกสรรอบตัวของผึ้งตัวนั้น เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลครับผม คล้ายๆกับผึ้งตัวที่แล้วเลยเนาะ แล้วก็ยิ่งแบบพุ่งไปหาผึ้งแบบมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้สกิลนี้สามารถเก็บเกสรได้เยอะขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีในส่วนของผึ้งตัวที่แล้วนะครับ หรือว่าผึ้ง Cobalt Bee ครับ ก็จะสามารถปล่อยในส่วนของคลื่นสีฟ้าได้เหมือนกันครับ โดยถ้าหากว่าอยู่ในร่าง Gifted นะครับ คลื่นเนี่ยจะสามารถ เอ่อย่อยเกสรที่เก็บได้จากสกิลนี้นะครับ ทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าจะอิงจากในส่วนของค่า convert amount ครับ โดยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack boost ของโซนนั้นๆครับ ต่อไปคือ ability Red Bomb Sync ครับผม โดยจะเพิ่มจำนวนการเก็บเกสรสีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนการย่อยเกสรสีแดงแบบทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็จะทำให้ไอ้พวกระเบิดสีแดงทั้งสองแบบนะครับ คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบ plus เนาะ สามารถเก็บเกสรสีขาวได้เป็นเวลา สามสิบ วิครับ ซึ่งถ้าหากว่าไอ้ Blue Bomb Sync นะครับ อ่า เปิดใช้งานอยู่เนาะ ก็จะทำให้สามารถเก็บเกสรสีฟ้าได้เหมือนกันครับ สำหรับผึ้งตัวนี้มีประมาณนี้นะ ไปต่อกันที่ผึ้งตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Festive Bee ครับผม ก็สำหรับผึ้งตัวนี้นะครับ จะเป็นผึ้ง อ่า gifted ในระดับ อีเวนต์เนาะ โดยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ตั๋วครับ โดยโซนที่ผึ้งตัวนี้ชอบฟาร์มนะครับ จะเป็นโซนยอดภูเขา โซนเห็ด แล้วก็โซนต้นสนครับ แต่จะไม่ชอบฟาร์มในโซนดอกไม้สีฟ้าเนาะ โดย stat ส่วนตัวของมันเนี่ยครับ ก็จะเพิ่มความเร็วในการบิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนการเก็บ สามสิบ หน่วย เพิ่มจำนวนการย่อย เจ็ดสิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการย่อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนโบนัสรังในร่าง Gifted นะครับ ก็จะ คูณ หนึ่งจุดสองห้า เท่าการย่อยเกสรที่รังนะครับ ก็ถือว่า อธิบายง่ายๆ คือย่อยเกสรที่รังเร็วขึ้นครับผม รู้สึกว่าจะเป็นผึ้งที่เหมาะกับสายสีฟ้ามากเลยเนาะ ก็จะช่วยในการย่อยบอลลูนได้ครับ เราผึ้งตัวนี้เนี่ยครับ ability ก็จะยาวหน่อยเนาะ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับ ability แรกนะครับ ก็จะเป็น Festive Gift ครับผม ซึ่งสกิลเนี้ยเนี่ยจะเป็นการเสก ในส่วนของรางวัลแบบสุ่มมาให้ผู้เล่นทุกคนในเซิร์ฟครับผม โดยรางวัลเนี่ยจะมี พวก ผลไม้ต่างๆครับ น้ำผึ้งแล้วก็จะให้ในส่วนของ buff Festive Blessing มาครับผม ซึ่ง buff นี้เนี่ยก็จะ ทำให้สามารถย่อยเกสรในกระเป๋าได้ทันทีเนาะ ผมจะยกมาแค่ส่วนที่สำคัญนะครับ แล้วก็จะ ให้ทุกคนในเซิร์ฟเนาะอย่างที่บอกไป โดยของรางวัลเนี่ยจะดีขึ้นตามเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ ถ้าในผึ้งตัวนี้เนี่ยครับ เป็นร่าง Gifted เนาะ ก็จะทำให้ได้ของรางวัล rare ขึ้นอีกครับ อาจจะมีพวกแบบ glitter พวกแบบวัตถุดิบครับให้มาครับผม แต่ว่ากว่าสกิลมันจะ cooldown เสร็จเนาะ ก็ถือว่านานเหมือนกัน แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าครับ แล้วก็จะให้ buff อีกอย่างหนึ่งแบบการันตี มาครับผม ก็คือ Beesmas Cheer ครับผม ซึ่ง buff นี้เนี่ยจะให้เป็นคูณสองการเก็บเกสรนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า combo กับในส่วนของสกิล Festive Blessing ที่ย่อยเกสรทันทีนะครับ ก็จะทำให้ ได้น้ำผึ้งเยอะมากเลยเนาะ โดยที่กระเป๋าไม่เต็มนะครับ ก็คือสามารถอยู่ในโซนได้ยาวๆเลย โอเคครับผม ไปต่อกันที่สกิลต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Honey Mark ครับผม โดยสกิลนี้เนี่ยจะเสกเสาออกมาเป็นเวลา เจ็ด วินาทีครับ โดยจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง วินาทีต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ โดยสกิลนี้จะ ให้ในส่วนของ conversion link หรือว่าในส่วนของลิงก์ย่อยเกสเกสรออกมาครับ แล้วก็จะคูณจำนวนการย่อย หนึ่งจุดสองห้า เท่าครับผม เวลาที่ยืนอยู่ในวงของเสาอันนี้นะ โดยสามารถ stack ได้สูงสุดกัน สาม ครั้งครับ ก็คือให้ หก ลิงก์แล้วก็คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า ในส่วนของการย่อยเกสรครับผม ต่อไปคือสกิล Red Bomb Plus ครับ โดยสกิลนี้เนี่ยก็จะเก็บเกสรสิบ หน่วยจากดอกไม้รอบเอ ตัว ยี่สิบเก้า ดอกครับ โดยจะเพิ่มจำนวนการเก็บเกสร สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ โดยสามารถ combo กับระเบิดอันอื่นเพื่อที่จะเพิ่มพลังในการเก็บเกสรได้ด้วยครับ มาต่อกันที่สกิลพิเศษกันเลยดีกว่าครับ ก็คือ Festive Mark ครับผม โดยสกิลนี้เนี่ยจะไม่มี ในส่วนของผึ้งปกติเนาะ แต่ว่าจะ ต้องเป็นเงื่อนไขที่จะต้องใส่ในส่วนของ Beequip หรือว่าในส่วนของอุปกรณ์ อันใดอันหนึ่งนะครับ ถึงจะสามารถปลดล็อกสกิลมาได้ครับผม เดี๋ยวสำหรับสกิลนี้นะครับจะได้ก็ต่อเมื่อคุณมีในส่วนของ Festive Wreath นะครับ ผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เป็นอุปกรณ์ใส่ให้ผึ้งเนาะ มามาอธิบายในส่วนของ skill อันนี้กันเลยดีกว่าครับ โดย skill นี้จะเสกเสาออกมาเป็นวงกว้างครับผม แต่ว่าจะเสกออกมาสุ่มเนาะ จะอยู่เป็นเวลา สิบสอง วินาที โดยจะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ โดยเสาเนี้ยจะ buff จำนวนการได้น้ำผึ้งจากเกสรหนึ่งอัน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ขออธิบายตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ Honey Per Pollen เนี่ย ก็จะเป็นการได้น้ำผึ้งจากเกสรหน่วยหนึ่งเยอะขึ้นครับผม อย่างเช่นปกติเนี่ยคุณฟาร์มเกสรได้หนึ่งหน่วย คุณก็จะได้น้ำผึ้งหนึ่งหน่วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเพิ่มจาก จาก การฟาร์มเกสรหนึ่งหน่วย ก็จะได้น้ำผึ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง หน่วยครับ เหมือนจะเพิ่มน้อยนะ แต่ความจริงคือเพิ่มเยอะมากครับผม ถ้าคิดดีๆเนาะ ถ้าเรามองในมุมของแบบ น้ำผึ้งเยอะๆนะครับ โอเค ต่อ ก็อีก buff หนึ่งก็จะให้เป็นเพิ่มจำนวนการเก็บเกสรจากระเบิด หนึ่งจุดสี่ เท่าครับ เพิ่มจำนวนเกสรจากการเก็บระเบิดสีแดง หนึ่งจุดสี่ เท่า แล้วก็ ทำให้ระเบิดเนี่ยสามารถย่อยเกสรได้ทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม หรือว่าง่ายๆคือ ได้เกสรมาเท่าไหร่จากระเบิดก็คือย่อยเท่านั้นครับ แล้วก็จะทำให้ เสกในส่วนของ อ่า conversion link หรือว่าลิงก์ย่อยให้กับผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในวงของ Festive Mark ครับ คือเป็น buff ที่ดีมากเนาะ ก็จะทำให้ย่อยเกสรได้เยอะขึ้นครับ โดยระหว่างที่ ในส่วนของเสาเนี้ยมัน ทำเปิดใช้งานอยู่เนาะ ก็จะสามารถเสกในส่วนของ Red Boost หรือว่าเพิ่มคูณการเก็บเกสรสีแดงได้ แล้วก็จะเสกในส่วนของรางวัลแบบสุ่มในวงของระยะเสานี้ครับ โดยของรางวัลจะหายากขึ้นตามเลเวลของผึ้งตัวนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็ ของรางวัลบางอย่างเนี่ยครับ จะสามารถเกิดขึ้นมาได้ ถ้าหากว่าผึ้งตัวนี้เป็นร่าง gifted เท่านั้นเนาะ แล้วก็ mark อันนี้นะครับ ก็จะ สามารถลิงก์กับ mark ของผู้เล่นคนอื่นได้หมดนะครับ ก็สำหรับผึ้งตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ไปต่อกันที่ผึ้งตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สำหรับผึ้งตัวนี้ก็จะเป็น Photon Bee นะครับผม โดยผึ้งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นผึ้งไร้สีระดับ อีเวนต์เนาะ โดยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ตั๋วครับ ก็ผึ้งตัวนี้นะครับจะชอบฟาร์มในโซนของสับปะรดแล้วก็โซนฟักทองครับ แต่จะจะไม่ชอบฟาร์มในโซน clover ครับผม สำหรับ stat ส่วนตัวนะครับ ผึ้งตัวนี้จะเพิ่มความเร็วในการบิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการเก็บเกสรแล้วก็การย่อยเกสร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนการย่อย สิบ หน่วย เอ้ย ไม่ใช่ เพิ่มจำนวนการเก็บเกสร สิบ หน่วย เพิ่มจำนวนการย่อย หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย เพิ่มจำนวนการย่อยทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สำหรับผึ้งตัวนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สาม หน่วย สำหรับพลังงานของผึ้งตัวนี้มีไม่จำกัดนะครับ ก็คือง่ายๆคือไม่ต้องไปนอนเนาะ ส่วนโบนัสรังในร่าง Gifted นะครับก็จะ เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ การย่อยเกสรทันทีของทุกสีครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ ไปต่อกันที่ ability ของผึ้งตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ สำหรับผึ้งตัวนี้นะครับ ability แรกก็จะเป็น Beam Storm ครับผม หรือว่าหาฝนเก็บเกสรนั่นแหละครับ โดยสกิลนี้จะเสก ลำแสงออกมา ยี่สิบห้า อันครับผม โดยจะเพิ่มขึ้น สอง อันต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ โดยจะเสกเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วก็ในถ้าสมมุติว่าเป็นร่าง Gifted นะครับ ฝนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแทนนะครับ โดยหาฝนนะครับ เวลาที่เก็บเกสรเนาะ ก็จะ เวลาที่ฝนไปโดนในส่วนของเกสรเนี่ยก็จะคูณเกสรเป็น สอง เท่าทันทีครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นร่าง Gifted นะครับ สกิล Beam Storm นะครับ ก็จะ เก็บเกสรสีขาวได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าครับผม หรือว่าง่ายๆ คือสามารถเก็บเกสร ได้ สาม เท่าครับผมจากหาฝนเนาะ แล้วก็ แล้วก็เกสรที่ถูกสกิล Beam Storm เก็บนะครับ โดยสกิลเนี้ยจะเป็น Gifted เนาะ ถ้าหากว่าเป็นร่าง Gifted นะครับ ก็จะทำให้เกสรที่เก็บมาถูกย่อยทันทีเลยครับผม ก็จะทำให้สามารถฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยครับ สกิลต่อไปคือสกิล Haste ครับผม หรือว่าสกิลเพิ่มความเร็วการวิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิครับ stack ได้สูงสุด สิบ ครั้งครับผม ไม่มีอะไรมาก สำหรับผึ้งตัวนี้มีประมาณนี้ครับผม ไปต่อกันที่ผึ้งตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สำหรับผึ้งตัวนี้ก็จะเป็น Puppy Bee นะครับผม หรือว่าผึ้งหมาเนาะ โดยผึ้งตัวนี้นะครับจะเป็นผึ้งไร้สีระดับอีเวนต์เนาะ โดย ผึ้งตัวนี้เนี่ยมีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ตั๋วครับผม ผึ้งตัวนี้เนี่ยครับจะชอบฟาร์มในโซนใบ clover แล้วก็โซนฟักทองครับ แต่จะไม่ชอบฟาร์มในโซนดอกกุหลาบครับผม stat ของผึ้งตัวนี้นะครับ จะเพิ่มพลังงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เพิ่มความเร็วในการบิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจำนวนการเก็บเกสร สิบห้า หน่วย เพิ่มจำนวนการย่อยเกสร สองร้อย หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี หนึ่ง หน่วยครับ สำหรับโบนัสรังในร่าง Gifted นะครับ ก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ball from Teeth ครับผม หรือว่าจะ อธิบายง่ายๆ คือทำให้สามารถให้ในส่วนของขนม และทำให้ผึ้งเนี่ย level up เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สมมติว่าปกติเนี่ยคุณให้ ผึ้งไป สมมุติคุณให้ treat ผึ้งไปประมาณ หนึ่งแสน อันใช่ไหม มันก็จะเพิ่ม หนึ่ง ล้าน เอ็กซ์ พี ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะทำให้จาก หนึ่ง ล้าน เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะกลายเป็นล้านสองเนาะ ก็จะช่วยในการอัพเวลผึ้งอย่างมากเลยครับ ก็เพราะว่าในส่วนของเวลาที่แบบผึ้งเราเลเวลเยอะๆแล้วเนี่ยครับ ตัวคูณมันจะเยอะมาก ทำให้เราต้องเสียน้ำผึ้ง ปริมาณที่เยอะมากๆครับสำหรับการอัพเวลผึ้งตัวหนึ่งเนาะ ทำให้สกิลโบนัสร่าง Gifted เนี่ยช่วยขึ้นเยอะเลยครับ สำหรับ ability แรกก็จะเป็น Fetch ครับผม โดย ability นี้จะเป็นการเสกบอลขึ้นมาครับ ซึ่งจะสามารถเก็บโทเค็น ได้นะครับผม เวลาที่ เวลาบอลมันกลิ้งเนาะ แล้วก็จะเพิ่มจำนวนการเก็บเกสร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ ถ้าหากว่าสมมติว่าคุณเตะในส่วนของบอลเนี่ยไปให้ในส่วนของ ผึ้งหมาครับ ก็เตะไปมาเนาะมันก็จะช่วยเพิ่มการเก็บเกสร อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยว่าเป็นข้อมูลใหม่ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปลองอีกทีในช่วงตัดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดคลิปมาใส่เนาะว่ามันช่วยจริงหรือเปล่า แล้วก็ลูกบอลจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โดยถ้าสมมติว่า combo ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีโอกาสในการเสก treat ออกมาเนาะ ต่อไปคือ Puppy Love ครับผม สกิลนี้ก็จะเป็นการเพิ่มแต้ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับผึ้งรอบตัว สิบ ตัวนะครับผม โดยจะเพิ่มขึ้น หกสิบ หน่วย แล้วก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วยต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ โดยจะทำให้ผึ้งเนี่ยบินเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มจำนวนการเก็บเกสรจากผึ้งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โดยมีเวลาอยู่ที่ สิบ วินาทีเนาะ และจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง วินาทีต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับผม ต่อไปเป็นสกิลที่มีเงื่อนไขคือคุณต้องมีในส่วนของ Beequip Reindeer Antler ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้สกิลพวกนี้มาได้เนาะ ก็มาเริ่มกันที่สกิลแรกเลยครับ Reindeer Fetch ครับผม ตัวสกิลนี้นะครับ จะเป็นการแทนที่สกิล Fetch ธรรมดาเลยเนาะ สกิลเสกบอลเนี่ย โดยสกิลเนี้ยอ่าจะทำให้บอลเนี่ยเป็นสีแดงแบบสว่างนะครับ โดยเมื่อครบสามรอบนะครับ ที่ผึ้งหมาได้โดนบอลนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้สกิล Reindeer Guidance ครับผม ซึ่งจะคูณพื้นที่ในกระเป๋า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เท่าครับผม เป็นเวลา สิบห้า วินาที สิบห้า นาที และสามารถ stack กันได้สูงสุด สิบ ครั้งครับผม หรือว่า หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั่นเองครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณสามารถ combo การเก็บในส่วนของบอลนะครับ ไปได้เรื่อยๆเนาะ ก็จะมีโอกาสนิดหน่อยครับผมที่จะสามารถเสกในส่วนของ Gingerbread Bear ให้เราไปเก็บได้ครับผม โดยจะให้ได้มากสูงสุดคือ หนึ่ง อันต่อวันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆแหละครับ ไม่ได้สำคัญอะไรมากเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือโฟกัสครับผม เป็นสกิลที่เพิ่มอัตรา critical ธรรมดา สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ สามารถ stack กันได้สูงสุด สิบ ครั้งครับผม ก็คือง่ายๆคือเพิ่มได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับผึ้งตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นผึ้งตัวสุดท้ายแล้วเนาะในหมวดหมู่ของอีเวนท์ที่คุณสามารถซื้อได้นะครับ ผึ้งตัวนี้นะครับผม Tabby Bee ครับ หรือว่าผึ้งแมวเนาะ ก็ผึ้งตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ ห้าร้อย ตั๋วเนาะ เป็นผึ้งไร้สีระดับอีเวนต์ครับ โดยโซนที่ผึ้งตัวนี้ชอบฟาร์มนะครับจะเป็นโซนแมงมุมแล้วก็โซนใบ clover ครับแต่จะไม่ชอบฟาร์มในโซนกระบองเพชรครับ มาต่อกันที่ stat พื้นฐานเลยดีกว่าครับ ผึ้งตัวนี้เนี่ยครับจะเพิ่มพลังงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการบิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการย่อยเกสร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สาม หน่วย แล้วก็ แล้วก็เพิ่มจำนวนการย่อยเกสรได้สูงสุด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หน่วยครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนในการเก็บเกสรได้สูงสุดเพิ่ม หนึ่งร้อย หน่วยครับผม ที่ในอันเนี้ยเนี่ยพิเศษกว่าอันอื่นนิดนึงคือเนื่องจากว่า ในส่วนของผึ้งตัวนี้เนี่ยจะมี skill หนึ่งครับผม เดี๋ยวขอไปอธิบายเลยเนาะ สำหรับโบนัสร่างในร่าง gifted นะครับ ก็จะเพิ่มความแรงในการ critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็ทำให้คีแรงขึ้นนะ นั่นแหละครับ ก็จะทำให้เก็บเกสรได้เร็วขึ้นเนาะ ต่อไปก็จะเป็น ability นะครับ ability แรกก็คือ Scratch ครับผม หรือว่า ability ข่วนเนาะ โดยจะ ข่วน เกสรเนี่ย เป็นสามแถวนะครับ โดยจะเป็นแถวละสี่ดอกไม้ครับผม เป็นแนวตั้งเนาะ เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูนะครับ โดยจะเก็บเกสรเจ็ดหน่วย และเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับผม และถ้าหากว่า ผึ้งตัวนี้เนี่ยครับเป็นร่าง gifted เนาะ ก็จะทำให้เวลาข่วนนะครับ สามารถ ตีติดคีการันตีได้แบบทันทีครับผม โดยไม่สนใจในส่วนของโอกาส critical ของเรานะครับ skill ต่อไปคือ Tabby Love ครับผม หรือว่า skill ความรักจากแมว ผมจะพูดทำไมเนี่ย โอเค ต่อครับ โดย skill เนี้ยนะครับ จะทำให้ผึ้ง Tabby นะครับ เพิ่มจำนวนการเก็บเกสร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนการย่อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกสรที่ได้จาก skill ข่วนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม โดยจะเพิ่มขึ้นถาวรเลยครับผม และสามารถ stack ได้สูงสุด หนึ่งพัน ครั้งครับ ก็ถ้าอธิบายง่ายๆ คือผึ้งตัวนี้ควรเป็นผึ้งอีเวนท์ที่ควรมีแรกๆในรังเลยครับ สามารถทำให้ผึ้งเนี่ยมาสะสมความเก่งไปได้เรื่อยๆเนาะ ผึ้งตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บเกสรได้เยอะมากเลยนะครับ ในช่วงต้นถึงกลางเกมเนาะ โดยถ้า skill เนี่ยนะครับ ถูกเปิดใช้งานเวลาที่เรามี stack เต็ม หนึ่งพัน stack แล้วเนาะ ก็จะ เปลี่ยน skill เนี้ยเป็น Tabby Blessing แทนครับ หรือว่าพรจากแมวเนาะ โดย พรเนี้ยจะให้ โอกาสการ critical เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็เพิ่มความแรงในการคี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ โดยเพิ่มขึ้น สอง วินาทีต่อเลเวลของผึ้งตัวนี้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่าผึ้งตัวนี้เป็นร่าง gifted นะครับ พรอันเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นพรจากแมวแบบบวกนะครับ Tabby Blessing Plus ครับผม โดยจะเพิ่มอัตรา super cri หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็จบแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมพูดไปกี่นาทีนะครับเนี่ย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็ทุกๆกำลังใจเนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมสู้ต่อไปอย่างมากเลยครับ จริงๆนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาถึงจุดนี้ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหรือว่า live stream หน้าครับ เพราะฉะนั้นก็ see you again next time ครับ